ขอนอบน้อมด้วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายกราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป เจริญสุขเจริญธรรมมายังคุณญาติคุณโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกๆคน วันนี้นะหลวงพ่อได้ขึ้นมาหน้าผานะขึ้นมาแสดง ว่าคลิปแสดงธรรมให้คุณญาติคุณโยมได้รับฟังกัน นะ ในตอนนี้เรียกว่ากรรม คือการกระทำไม่ว่าทำอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่เป็นกรรมดี มันจะนำพาให้เราเดือดร้อนนะ ถึงมันไม่เดือดร้อนในชาตินี้แต่มันจะไปเดือดร้อนในทางที่เราจะไปเพราะมันมีความหลง ในจิตของเรานะหลงสร้างกรรมไม่ดี นะดังนั้นควรทำแต่กรรมดีไว้ กรรมดีมีอะไรบ้างกรรมดีมีอะไรทำกรรมดีมีอะไรบ้าง ก็คือกุศลกุศลคือความดีคือการทำบุญทำกุศล นะในการสั่งสมบุญสั่งสมกุศล เรียกว่าอริยทรัพย์ภายในอริยทรัพย์ภายในมีอะไรบ้าง ก็คือการทำบุญใส่บาตรตอนเช้าสะสมบุญสะสมบุญบารมีเมื่อเรายังไม่เต็มเมื่อเรายังไม่พร้อมที่จะบรรลุธรรม เราก็สั่งสมบุญไว้ให้มันเยอะๆในการเดินทางไปข้างหน้าเราจะจะไม่ลำบาก ในด้านการที่เราไปเสวยบุญในที่ใดก็ตามแต่เราไปเราจะไม่ลำบากนะ เพราะเรายังมีติดอยู่ในโลกแห่งสมมติอยู่ยังติดในความ ที่เรายังหลงอยู่หลงอารมณ์ของตัวเองอยู่พอหลงอารมณ์ตัวเองเราก็ ต้องไปต่อนะมันยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรม เราก็ทำไปเรื่อยๆสร้างสมบุญไปเรื่อยๆถือ สัจจะถือวาจา ให้รู้จักบาปจากบุญจากคุณจากโทษอย่างนี้นะถ้าไม่รู้จักบาปจากบุญจากคุณจากโทษ มันก็จะประมาทหลายคนแล้วที่มีความประมาทหลายคนแล้วที่ประมาทกับตัวเอง หลายคนประมาทแล้วไม่สมหวังดังที่ตัวเอง ประมาทนะสุดท้ายก็ไปเสวยวิบากกรรมเห็นไหมแต่ละคนแต่ละอย่าง ที่มีตัวอย่างนะหลายอย่างเป็นกรรมทั้งนั้นที่คนได้กระทำกัน อืมเมื่อมีกรรมมันไม่ได้บอกว่าเราจะพร้อม ที่จะทำชดใช้กรรมอะไรได้มั่งเมื่อเราทำกรรม จะเป็นกรรมดีกรรมไม่ดีอย่างนี้ ควรที่จะมาพิจารณาดูให้ดีแล้วนะพิจารณาดูว่า อะไรควรที่จะนำพาเราออกจากกองทุกข์อะไรจะนำพาเราออกจากการที่จะมาเสวยบาปเสวยบุญ เอาคุณเอาโทษอยู่อย่างนี้เห็นไหมเขาทำกันอยู่ทุกวันนี้ทำอะไรนะ ก็ว่าหลงตัวเองนะบางคนก็หลงหลายรูปแบบแล้วก็ไปสร้างกรรมนะ เห็นหลายๆอย่างแล้วไม่รู้จะพูดยังไงในเรื่องของกรรมก็อยู่ที่ตัวเราละดีกว่าอยู่ที่ตัวเราชั่วก็อยู่ที่ตัวเรา การที่จะให้อภัยใครไม่ใช่ให้คนอื่นมาอภัยเราก่อน เราต้องเป็นผู้ให้อภัยสัตว์โลกก่อนนะ นี่แหละมันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เราต้องมาทุกข์มาถือบาปถือบุญถือคุณถือโทษถือกรรมถือเวรอยู่อย่างนี้ตลอดไป เมื่อถือบาปถือบุญถือคุณถือโทษแล้วมันทำให้เราต้องทุกข์ต่อไปอีกเห็นไหม นี่แหละต่อไปไม่พึงเบียดเบียนใครเถอะถ้าใครเบียดเบียนก็จะไปเสวยวิบากกรรมในนรกบ้าง อย่างนี้แหละส่วนมากจะไปนรกนะถ้าทำกรรมไม่ดีนะ อย่างนั้นก็ควรหลีกเว้หลีกออกจากสิ่งที่ไม่ดีเถอะสร้างจิตสร้างใจสร้าง คุณงามความดีสร้างสิ่งที่เป็นกุศลนะสิ่งไหนที่เป็นกุศลก็ให้เราสร้างไปสิ่งไหนที่ไม่ดีที่เป็นอกุศล อย่างทุกวันนี้มีแต่ข่าวไม่ดีนี่แหละเขาเรียกว่าเสพข่าวที่เป็นอกุศล พอเราเสพข่าวที่เป็นอกุศลแล้วกุศลนั้นมันก็มาจิตติดในจิตของเรานะ ทีนี้เราเห็นข่าวที่เป็นอกุศลนะมันก็จะเพลิดเพลินกับข่าวที่เรากำลังเสพ ทีนี้มันจิตนี้มันก็ไปยึดถือเอาสิ่งไม่ดีทีนี้ก็ไปร่วมลงรายละเอียด เรียกว่าไปลงรายละเอียดในความทุกข์ในความสะใจ ในความที่เห็นคนอื่นเขาทุกข์ในความเห็นคนอื่นเขาทุกข์แล้วตัวเองเกิดความ พอใจที่คนเองอื่นเขาได้รับทุกข์จากสิ่งที่เรากำลังแสดงตัวแสดงตนทุกวันนี้เรียกว่าดราม่านะ เห็นไหมล่ะ พอคนที่เรารักถูกคนอื่นมาว่าเราก็ดราม่าคนที่เป็นศัตรูกับเรานะเห็นไหมทีนี้มันเป็นอกุศลในจิตแล้วอันนี้ทีนี้มันก็จะไปเสวยบาปเสวยกรรมนะ ในสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่เรียกว่าอกุศลนะ ดังนั้นจะรักใครจะพอใจใครจะ อะไรกับใครก็ตามแต่ เราไม่ต้องไปลงรายละเอียดไม่ต้องไปเสนอความรู้สึกอะไรให้คนที่เรารักหรอก ถึงใครจะดุจะด่าถึงใครจะว่าปล่อยเขาว่าไปถ้าเขามีความสุขให้เขาว่าไป เราจะออกจากสิ่งที่คนเขากำลังเรียกว่าดราม่ากันเรียกว่าทัวร์ลงคนโน้นคนนี้ทัวร์ลงในตัวหนังสือ นี่แหละเขาว่าจิตเป็นอกุศลแล้วตอนนั้น เออถ้ารับไม่ได้ก็คือคนนั้นอาจจะ ฆ่าตัวตายหรือเป็นบ้องเป็นบ้าไปเพราะถูก ชาวโลกพิพากษาให้ตัวเองได้รับสิ่งที่เขาด่ามาก็นำไป คิดไปปรุงบอกว่าตัวเองถือเขาด่าเขาว่าแล้วอย่างนี้นะทีนี้มันก็ไม่ทำให้เราต้องมี อะไรอีกแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเราไม่ทันมันก็จบเลยเราก็เป็นทุกข์ ถ้าเราทำใจได้วางได้กับสิ่งที่ว่าคนมาด่ามาอะไรเรา เราไม่หากำลังพลสนับสนุนนะใครจะรักเราทั้งโลก ถึงคนเดียวจะมาด่าเรามาอะไรเราเราไม่ให้คนทั้งโลก มาว่าเขาหรอกเพราะเราจะชดใช้กรรมในสิ่งที่เราได้กระทำไปแล้วในอดีตเคยดุด่าว่ากล่าวเขาพอเราโดนบ้างใครก็ไม่ต้องมาเสนอหน้ามาบอก มาแสดงเดือดเรื้อนร้อนใจเลยร้อนเนื้อร้อนตัวแทนเรานะ อย่างนี้นะถ้าคิดได้อย่างนี้คือมีความสุขนะถ้าคิดได้อย่างนี้คือเป็นการอภัย อภัยกรรม คือไม่มีกรรมต่อกันแต่ถ้าคิดไม่ได้มันจะมีกรรมต่อกันนะ มันจะทำให้เราต้องทุกข์ นี่แหละเสวยอะไรก็ตามแต่พุทธเจ้าบอก ให้ยึดถือ กุศลที่เป็นคุณงามความดี ถ้าคุณไม่ยึดถือสิ่งที่เป็นกุศลคุณงามความดีคุณจะไม่มีทางประสบผลสำเร็จ คุณจะไปทุกข์ข้างหน้านะ ถึงจะ ได้มาแบบเบียดเบียนคุณมีความพอใจคุณมีความสุขเมื่อได้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วแต่คุณจงไปเสวยวิบากกรรมในข้างหน้าได้เลยเพราะว่าสิ่งที่คุณทำนี้มันผิด ต่อศีลธรรมนะอย่าหาทำกันอย่างนี้ ให้สร้างจิตให้เป็นกุศลไว้ให้นำจิตที่เป็นกุศลไว้ ถ้าเป็นอกุศลไม่ต้องนำมาไม่ต้องนำพามัน ถ้านำพามันเราจะนำความทุกข์มาให้เรา ทุกคนทั้งหลายอย่าประมาทจงมีแต่กุศลในหัวใจเถอะ ถ้าอากุศลใดๆที่คุณกำลังเสพกำลังสมอยู่กับ สิ่งไม่ดีทุกวันนี้ อย่าไปดูมันนะอย่าไปดูมัน นะถ้าไม่เกิดประโยชน์อย่าไปดูมันเดี๋ยวมันจะพาเราไปตายไปเกิดเป็นขโยงอีก ถ้าเราไม่ดูมันหาแต่ธรรมะหาแต่คำสอนของพระพุทธเจ้า หาแต่ครูบาอาจารย์ที่นำเราออกจากกองทุกข์ อย่างนี้เราจะพ้นกับสิ่งที่ว่านินทากาเลทั้งหลายให้มันออกจากหัวจิตหัวใจเราเราก็จะได้ไม่มาทุกข์กับสิ่งที่เป็นคำว่าคนมานินทาคนมาดูด่าว่ากล่าวเราตามเหตุตามปัจจัยนี้ จึงขอให้ทุกคนมีจิตสำนึกของความเป็นคนนะมีจิตสำนึกของความเป็นคนไว้เถอะ ถ้าไม่มีจิตสำนึกของความเป็นคนจะนำแต่ความทุกข์มาให้เรา นะข้างหน้ามันยาวไกลถ้าเรายังไม่เข้าใจมันจะทำให้เราทุกข์จึงขอให้คุณญาติคุณโยมจงประสบผลสำเร็จแล้วอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะ มันก็จะทำให้เราทุกข์ต่อไปอีกดังนั้นให้เข้าใจเถอะว่า ความทุกข์ มันทุกข์ของใครของมันความสุขก็สุขของใครของมันแต่ความทุกข์ความสุข เราจะเอาคนอื่นมาแทนความสุขความทุกข์ของเราไม่ได้ เราต้องเป็นผู้ ปล่อยวางและละวางในความทุกข์ความสุขเองเถอะอย่าให้คนอื่นมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราต้องทุกข์ อย่าให้คนอื่นต้องมา มีอะไรกับเราแล้วมาสร้างกรรมต่อกับเราเลยนะ ถ้าคนอื่นเขาก็ทำเราเราก็ให้อภัยเขาเถอะ ทำไมถึงไม่ให้อภัยนะเมื่ออภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไป มันจะเป็นกรรมถ้าไม่อยากสร้างกรรมก็คือการให้อภัยคนนะ การให้อภัยคนนี่มันดีที่สุดแต่ถ้าว่าเราไม่ให้อภัยคน มันจะไม่ดี สร้างกันเถอะสร้างจิตให้มันให้อภัยคนเถอะ อย่าสร้างจิตให้มันลำบากเลยอย่าสร้างจิตให้เป็นอกุศลเลย ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเถอะทุกคนทำดีจงสรรเสริญคนที่ทำดีแต่คนทำดีต้องไม่เบียดเบียนนะคนทำดีต้องไม่เบียดเบียนต้องอนุโลมต้องปฏิโลมในการทำดี วาจาปล่อยออกไปอนุโลมปฏิโลม ถ้าจะทำร้ายใครก็ตามแต่ต้องมีอนุโลมปฏิโลมนะต้องยึดถือยึดมั่นในสมมติ อย่าไปล้างสมมติความผิดความถูกนะมันผิดถูกมาตั้งแต่อดีตกาลแล้วเราจะมาปรับเปลี่ยนไม่ได้มันจะเป็นกรรมกับเรานะอย่าปรับเปลี่ยนในสิ่งนี้เลย สิ่งนี้ที่มันเป็นมาอยู่ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ในโลกใบนี้เป็นมาแต่ปู่ตาย่าเราคนเดียวจะมาปรับเปลี่ยนมาทำนิสัยใหม่มาทำให้มันใหม่มันไม่ได้เราไม่เก่งพอเหมือนพระพุทธเจ้า เราก็ปล่อยเขาไปเถอะให้มันเป็นตามเหตุตามปัจจัยของมันเถอะนะ ใครจะดีจะชั่วเขาก็จะรับกรรมของเขาถึงเราไม่เห็นรับรองว่ากรรมนี้ยุติธรรมเสมอ ถึงเราไม่เห็นว่าเขาทำชั่วเขาได้รับกรรมก็ช่างมันอย่าอยากไปเห็นเลยในสิ่งที่เป็นอกุศลนี้ขอให้เห็นในสิ่งที่เป็นกุศลเถอะในอกุศลทั้งหลายก็ปล่อยวางออกไป ถ้าไม่ปล่อยวางออกไปมันก็จะนำความทุกข์มาให้เราคนอื่นก็ไม่ได้ทุกข์ แต่เราเป็นคนทุกข์แต่เราเป็นคนที่รับทุกข์เพราะคนอื่นเขามีหน้าที่ปล่อยความไม่ดีมาให้เรา ปล่อยความชั่วมาให้เราปล่อยวาจาไม่ดีมาให้เราพูดให้เราน้อยอกน้อยใจแต่ถ้าเราไม่ไปสนใจในสิ่งที่เขาพูดเราไม่สนใจในสิ่งที่เขามาให้ความไม่ดีกับเรามาใช้วาจาด่าเราในคำหยาบในคำไม่หยาบก็ตามแต่เราก็จะไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นเลยนะ ให้นำพาออกไปเถอะทุกคนนะ นะหลวงพ่อจึงว่าอะไรอะไรก็ตามแต่อย่ายึดอย่าถือในสิ่งที่มีอะไรทั้งสิ้นในโลกสมมุตินี่เลยแทนตัวว่าเรานั่งพูดอยู่นี้ไม่มีเราหรอกแทนตัวว่าเรา อันที่จริงนะเราไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนไม่มีแต่แทนตัวว่าตัวตนเรานั่งอยู่นี้ใช้คำแทนได้ใช้ภาษาสมมติว่าแทนตัวว่าตัวเราเท่านั้นแหละ แทนอย่างอื่นไม่ได้นะแทนอย่างอื่นไม่ได้แทนแต่คำว่าตัวเรา ถ้าแทนมันไม่เป็นตัวเราแต่ถ้าว่าเป็นตัวเราคือตัวเรามันจะเป็นตัวเรา ดังนั้นจึงว่าแทนทุกอย่างแทนบาปแทนบุญ แทนคุณแทนโทษอะไรก็ตามแต่ที่เขาว่าเขาด่ากันทุกวันนี้ เราชาวพุทธทั้งหลายจงดับไฟนั่นเถอะอย่าไปสุมไฟเข้าไปเลยถึงมันจะถูกจะผิดอะไรก็ตามแต่ อย่าไปสุมมันเลยความดีความชั่วอยู่ที่ตัวบุคคล ใครจะทำบาปทำกรรมก็ตัวเขาทำ คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เคยเสื่อมศาสนาไม่เคยเสื่อม แต่ที่เสื่อมคือจิตใจคนมันต่ำลง คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโก เป็นอากาลิโก คนมุ่งปฏิบัติจะเห็นผลตามกาลและเวลานั้น ทุกเมื่อแต่ใครไม่ปฏิบัติผลจะไม่บังเกิดกับคนนั้น ความดีความชั่วเหมือนกันใครปฏิบัติก็จะบังเกิดกับคนนั้นปฏิบัติดีความดีก็บังเกิดปฏิบัติความชั่วความชั่วก็บังเกิดดังนั้นถ้าความดีความชั่ว มันเกิดกับตัวเราจะเอาจิตออกจากตัวเราได้เราก็อย่าสนใจคนอื่นเขา อารมณ์ใครอารมณ์มันสุขใครสุขมันทุกข์ใครทุกข์มันอย่าไปหาสุขหาทุกข์กับคนอื่นอย่าไปเอาความสุขความทุกข์กับคนอื่นให้หันมามองตัวเราแทนว่าตัวเราให้หันมามองตัวเรา ว่าสิ่งนี้ที่มันกำลังต้องการหาความสุขอะไรบ้างในโลกใบนี้ถ้ามันได้ไปแล้วมันจะนำความสุขจริงแท้แน่นอน หรือไม่ถ้ามันไม่นำความสุขให้เราจริงแท้แน่นอนถาวรตลอดไปแล้วจะมาเชื่ออะไรกับสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่สิ่งที่มันกำลังคิดอยู่อย่างนี้ ให้พอเถอะนะพอเถอะอย่ามาเอาอะไรกับมันเลยเกิดมาเป็นคนทั้งสี่โอ้โหมาพบพระพุทธศาสนาก็ยังวุ่นวายอยู่นะมาเจอคำสอนที่มันประเสริฐแล้วก็ยังวุ่นวายอยู่นะ เชื่อใครเชื่อมันหลงใครหลงมันใครจะเกิดอยากตายใครจะเป็นสัตว์เดรัจฉานปล่อยเขาไปเถอะเมื่อเรามีจิตน้อมนำที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เคยเสื่อมสงฆ์หรือพระเสื่อมเรื่องของพระ มันจะเสื่อมเสื่อมที่ตัวบุคคลไม่ได้เสื่อมที่ศาสนาแม้แต่นิดเดียว แต่อันที่เสื่อมเสื่อมที่ตัวบุคคลถ้าตัวบุคคลเสื่อมจะรวมกันหมดไม่ได้นะรวมกันหมดนี่ไม่ได้ ดังนั้นอย่าไปสนใจมันเลยเอาเถอะคนมันเสื่อมศาสนาไม่เคยเสื่อมคำสอนไม่เคยเสื่อมอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าพระองค์ไหนมุ่งปฏิบัติเป็นพระอรหันต์ได้เลยแต่พระองค์ไหนออกจากสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหาอยู่หากิน หลงในสิ่งที่ไม่น่าหลงหลงในสิ่งที่มนุษย์โลกเขาทำ แย่งซีนแย่งอาชีพกันทำแย่งซีนแย่งสิ่งที่ไม่เป็นของพระธรรมคนนั้นวิบัติแล้วแต่เขาอย่าไปสนใจเขา เขาจะไปเสวยกรรมที่ใดก็ตามแต่เขาช่างหัวเขาเถอะไม่ต้องสนใจเขาอย่างนี้ก็พอแล้วเห็นไหมล่ะการที่จะทำความดีนะมันทำที่ตัวเราหลวงพ่อเลยยกตัวอย่าง ไม่ใช่ทำความชั่ว แล้วคนอื่นเขาทำความชั่วจะตกที่ตัวเราถ้าความชั่วตกที่ตัวเราก็หมายความว่า คนอื่นน่ะ เราไปรับสิ่งที่เขาให้ความชั่วมาความชั่วมาแล้วความชั่วมันก็เลยทำลายเราอย่างนี้เห็นไหมล่ะนี่แหละกลไกของกิเลสกลไกของพญามารมันทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นศาสนาไม่เคยเสื่อมดังนั้นศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เคยเสื่อมมันเสื่อมที่ตัวบุคคลเสื่อมที่ตัวบุคคลไม่เกี่ยวกับ คำสอนของพระพุทธเจ้าให้จำไว้ชาวพุทธทั้งหลายเอ๋ย ดังนั้นขอให้คุณญาติคุณโยม จงเข้าใจในหลักการศาสนา จงหาสุปฏิปันโนมีเยอะแยะในโลกใบนี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีมีเต็มบ้านเต็มเมืองแต่เราไม่หาเอง เราหาแต่สิ่งที่มันชั่วๆใส่หัวใจเรามันเลยนำความทุกข์มาให้เราดังนั้นเต็มบ้านเต็มเมืองสุปฏิปันโนอยู่ตามป่าตามเขาอยู่ตามพุ่มไม้ชายคาอยู่ตาม สิ่งที่เพิ่นมุ่งหวังวิเวกนั่นแหละของแท้มันอยู่ข้างนั้นไม่ไปวุ่นไปวายในสิ่งที่มันเจริญรุ่งเรือง จึงขอเตือนสติไว้เพียงเท่านี้กรรมคือการกระทำกรรมคือการให้ร้ายกรรมคือการเบียดเบียนกันกรรมคือการดูด่าว่าว่าว่ากล่าวกัน ถ้าการดูด่าว่ากล่าวเป็นกรรมก็ขอให้คุณญาติคุณโยมจงนำพามันออกจากกรรมเถิดท้ายที่สุดขอให้คุณญาติคุณโยมตื่นจากสิ่งที่ เป็นสมมติให้มุ่งตรงสู่คำว่าวิมุตติขอเจริญพร